สวัสดีครับ ช่างชินมือหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ไป นะครับ รับงานรีไซเคิลนะครับ ก็จะเป็นพวกสายไฟบอร์ดนะครับ บอร์ด สองชิปนะครับ แล้วก็บอร์ดเราเตอร์ แล้วก็มีบอร์ดอะไรล่ะ บอร์ดขยะนะครับ นี่เลย นะครับ นี่อันนี้บอร์ดสองชิปนะครับ ครับบอร์ดสองชิปก็คือจะมีชิปแบบนี้นะครับ ไหนล่ะ เห็นไหมครับ ชิปอย่างนี้สองตัวนะครับ แล้วก็ อ่าอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงฝังตรงนี้นะครับพอดีเราง้างดู ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีชิปอยู่ นี่นะครับ ตรงนี้จะมีหางเหมือนกันเลยนะครับ มีแต้มทองตรงนี้นะครับ ก็คือเรียกสองชิป นะครับ ราคาดีนะครับสองร้อยกว่านะครับสามร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามารวมยอดกันเนี่ยเหมามาทั้งหมดเนี่ย พันแปดนะครับ พันแปดร้อยสามสิบหกบาทเนาะลูกค้าบอกโอ้โหได้เยอะจังนะครับ แล้วก็บอกเอาแค่พันแปดพอนะครับ โอเคที่จริงอ่ะ ไปเอาของนอกสถานที่อ่ะจะต้องลดราคาลงไปแล้วนะครับ ก็คิดเป็นกิโลมาครับ แต่ลดราคาลงไปสิบบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูฮะว่าเราขายเราได้เท่าไหร่ นะครับ วันนี้ทำคลิป เบาๆนะครับเผื่อท่านใดกำลังทำรีไซเคิลเนาะนะครับทำรีไซเคิลก็ เป็นแนวทางได้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะมาคัดแยกกันนะครับ โอเค
ออาดอ
โอเคเมื่อกี้น่าจะ
นออิสอ
พูดถึง ของทั้งหมดมาเนาะซื้อมาพันแปดเนาะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าราคาราคาของ เอ่อในในรถเนี่ยที่เหมามาเท่าไหร่นะครับอ่ะเริ่มต้นเลย
ข้างหน้าฮาร์ดดิสก์เท่าไหร่
ฮะ ฮาร์ดดิสก์ฮาร์ดดิสก์อ่าฮาร์ดดิสก์ เก้าสิบฮาร์ดดิสก์เก้าสิบนะครับลดลงนิดหนึ่งโอเค โอเคฮาร์ดดิสก์หนึ่งจุดหนึ่งมามาดูกันนะครับว่าจะขายได้เท่าไหร่นะครับ โอเคเราเตอร์ร้อยเก้าสิบ
ไปเราเตอร์
โอเคเราเตอร์ร้อยเก้าสิบนะครับ มา โอเคโอเคมาไว้หน่อยสิเดี๋ยวคลิปยาว
หนึ่งร้อยบาทข้างหน้า
โอเค เราเตอร์เราเตอร์ มีอีกเปล่าเราเตอร์อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวรวม อ่ะเราเตอร์
ศูนย์จุดสาม
ศูนย์จุดสามมาใส่นี่เราเตอร์ ใส่ใส่ นี่บอร์ด
ขาละเอียด
อ่ะไม่ใช่เขียนว่าบอร์ดเขียว
บอดเขียวหนึ่งร้อย
บอร์ดเขียวสองร้อยเจ็ดสิบ เอา
power เขียว
นิดเดียวเอง
นี่ไงเป็นไร power เขียว
ขอนั่งก่อนละกันเหนื่อย
โอเคนะครับ power เหลืองหนึ่งกิโลนะ นะครับอ่าเสียต่อกันเลย
หนึ่งจุดศูนย์
หนึ่งกิโลอ่าต่อไปมีบอร์ด อันนี้บอร์ดเราเตอร์บอร์ดเราเตอร์อีก หนึ่งขีด นี่ขีดเดียวนะ บอร์ดเราเตอร์อยู่ไหนบวกหนึ่งบวกไป บอร์ดเราเตอร์บวกบวกหน้านี้ก็ได้
อืม
บวก หนึ่งขีดศูนย์จุดหนึ่ง
ต้องมาเขียนบวกตรงนี้สิ ตรงกลาง เขียนบวกตรงกลาง
โอเคอันนี้บอร์ดสองชิป
เขียนสองชิป
สองชิปข้างล่างเลย
สอง
สองชิปโลละสามร้อย
เขียนข้างหน้าสามร้อย กิโล เท่าไหร่ กี่ขีด
เอ่อศูนย์จุด ศูนย์จุดห้าเลยครึ่งโลนี่ได้ครึ่งโลแล้วนะครับตัวนี้ นะครับ โลละสามร้อยถ้าตีสามร้อยครึ่งโลก็ร้อยห้าสิบบาทแล้วนะครับ
ต่อไป
ร้อยห้าสิบบาท
บอร์ดขยะ อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้เพิ่มหน่อย เพิ่มบอร์ดอันนี้บอร์ด power เขียว
เขียว
power เขียว power เขียวสามขีด power เขียวอยู่ไหน เขียนใหม่เลย
มีไหมเออ ไม่เป็นไร
power เขียวสามขีด
อืม
สามขีด
ศูนย์จุดสาม
โล เออโลละร้อยนะ power เขียว
สาม ใช่ แล้วต่อไปบอร์ดขยะอ่ะฮะ แล้วนะ
ผมเป็นเก็บภาพข้างหลังให้พอเลยนะเดี๋ยวพ่อจะถ่าย
พี่เบนบอกผมมานั่งกูโดนเฉยเลย
ลง
บอร์ดขยะ
บอร์ดขยะ
สามจุดเพราะ
กดยังกด
กดอยู่
สามสามจุดหก
บอร์ดขยะสามจุด
บอร์ดขยะสามจุดหก
พ่อขอถุงใหญ่ๆหน่อย
โอเคต่อไปก็จะเป็นสายไฟนะสายรวมเนี่ยนะครับสายรวมเนี่ยน่าจะเยอะนะฮะราคาก็จะอยู่ที่สายรวมหลักๆนี่เนี่ย แก้มแกลุกเร็ว อ๋อนี่ประธานกูนั่งยะเดี๋ยวหลับนั่นน่ะ
ทำไมเรียนแล้วหลับอ่ะ
ร้อนเนี่ยดิ ร้อน
วิวดีด้วยใต้ต้นกระท่อมเนี่ยโอเค เดี๋ยวเลย ทำไมอ่ะ power กดยัง
สายไฟ
โอเคสายไฟนะครับ สายไฟหกอ้าว ร้อนป่ะ โอเคหกจุดสอง หกจุดสามสายไฟ
หกจุดสาม
อ่ะลบถุงหน่อยขีดเหลือหกจุดสอง
บวก สองบวก
สอง สิบห้าบาทหนึ่งโลตีป่ะหนึ่งโลนะแก้มเอาไปใส่ตะกร้าให้แก้มไปใส่
หนึ่งโลพอดี แก้มไปใส่ตะกร้าก่อน
โล
หน้าไหน
กร้าสีฟ้า ที่มี power
อ่ะบวกบวก power เขียวไปอีกหน่อยนึง power เขียว สามขีด
ใช่ไหม
เออตรงนี้เนี่ย
มาแล้วมึงก็ตามกูมาเลยคิดเลขกับกูอ่ะ
หมดโล่ง
หมดแล้ว
ตามทางทำไมอ่ะ
เอากินเดี๋ยวเอามา
อ่ะ
ถอยไปถอยไป
นี่นั่งเลย
คิดคิดเอ้ยเดี๋ยวมันจะรวมตรงนี้อ่ะรวมเลยนะนั่งรวมแล้วเดี๋ยวพ่อจะ
อืมมาพิมพ์คิดเลย เนี่ยเอาเลขข้างหน้า ข้างหน้าเนี่ยมาคูณกับนี้แล้วถ้าอันที่บวกอ่ะให้พิมพ์บวกไว้ก่อน
พวกเครื่องอะไรเนี่ย
พอพิมพ์บวกอย่างเช่นอันนี้ ศูนย์จุดหนึ่ง ใช่ไหมบวก ศูนย์จุดสาม เขียนไว้ก่อนเขียนผลลัพธ์ไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาหนึ่งร้อยมาบวกกับผลลัพธ์ตรงนี้
ชุดนี้ห้าร้อยบาทนะ
เต็มแขน
ตาเขาให้
แต่ซอฟต์แวร์อะไร
เครื่องนี้รื้ออย่างเดียว
มันบอกว่าถ่ายไว้อ่ะ
ไม่ไม่เก็บไว้เลย
รื้ออย่างเดียว อยากได้คอมมัน
นี่อะไรเนี่ยเครื่องอะไร
ไม่รู้
แปดเก้าสิบ อ่าสองร้อยกับ
ไอ้อีเมลนะตอนนี้เลย
หกร้อยหกเจ็ด